สวัสดีขึ้นจะเดือน
แน่นแล้ว
อัพแน่นเลยใช่ไหมใช่ต้นเลยครับต้นเลย
แน่นเนี่ย
แน่นมากเลย ใช่ ใจเย็นเนี่ย ไม้ยาวๆให้ดูไม้ยาว
กัดไอเอ็มนั่นแหละกัดเลย เออไอ้เหี้ยหน้าคล้ายๆกันเลย กูรถกูจะไปโรงพยาบาลอีกไหมเนี่ย
ก๊อฟเดินอ้อมอ้อม เขาไปคุยจากตรงนู่นมา พี่หนูขอถ่ายน้อง
ห้าหนึ่ง สี่สองหนึ่งเก้า เออ